ไข่อึ่งไข่เนี่ยครับนี่ไข่ใหญ่ๆครับสุดยอดครับนี่ลงหม้อครับ ลงหม้อต้มเลยครับนี่ แซ่บๆนี่ว่าเบิ้งเลยเป็นยังไง ต้มอึ่งครับ นี่เมื่อคืนไปไต่ อึ่งมาครับ กับพ่อได้กินได้ล่ะเซียงเมี่ยงเนาะบ่คนปานใดเด้หากินหากินอยู่เด้มันว่าคนธรรมดาเด้คน เฮ้ยผมบ่ว่าแล้วผมได้กินแล้วเนี่ยอึ่งอ่ะ นี่ครับนี่สุดยอดครับต้มอึ่งอ่านี่ครับกำลังย่างเนื้อให้ให้เพื่อนกินครับนี่
บาทอีกแล้ว
บรรยากาศหลังบ้านครับมื้อนี้ ดีๆครับมัน ถึกเลขห้าบาทมาสั้นโอ้ยเนาะ คือถึกเทละน้อยเถอะนะเพื่อนเอ้ย ถึกเทละเก้าสิบล้านของเขาแน่ นี่ครับบรรยากาศหลังบ้านครับนี่
ใกล้แล้วละใกล้แล้ว
นี่ดีครับนี่ ก็ได้มาหาหมูหาพวกก็ได้กินนี่แหละครับ หมู ซื้อเนื้อมาย่างให้กินครับนี่ สุดยอดครับนี่ ผมกำลังตำต้มต้มอึ่งอยู่ครับนี่ แกได้กินย่างเนื้อพร้อมแล้วก็ ต้มอึ่งครับมื้อนี้ สุดยอดครับโอ้โห ครับจะลืมเบิ่งกันครับติดตามกันได้เด้อครับผมฝากติดตามช่องเซียงเมี่ยงคนบุรีรัมย์นะครับผม เป็นกำลังใจให้น้องให้หนุ่มเด้อครับผมฝากพี่ฝากน้องเนาะครับผม อ่ะ นี่แหละครับผม ย่างเนื้อแซ่บๆครับนี่ สูตรสูตรเพื่อนติ้งครับนี่ อ่า
มันก็ข้าวเหนียวบัดเนี่ยเนาะ
เออสุดยอดละต้มอึ่งพร้อมเนาะบัดเนี่ยบาย
ข้าวเหนียวกำลัง ข้าวเหนียวกำลังหนึ่งอยู่
พ่อพี่น้องครับมาพอกับเซียงเมี่ยงครับมื้อนี้ ต้มอึ่งครับต้มอึ่ง เพีย มีแต่อึ่งไข่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่อึ่งครับนี่ หลังจากเมื่อคืนนี่ไปไต่อึ่งมาครับนี่มากินต้มอึ่งนำกันครับ ต้มอึ่งใส่ใบบักขามอ่อนครับนี่แซ่บๆครับนี่ มีแจ่วพร้อมครับนี่แจ่วครับนี่ นี่ละสุดยอดเลยครับนี่ อึ่งไข่ครับโอ้โห สุดยอดครับนี่ มามากินนำกันนะครับผม ผู้ใด มาเคยกินมากินนำกันมาเนี่ยสดดำมันก็ทำไป โอ
บ่แซ่บ้บ่เฮ็ดบ่แซ่บก็เฮ็ดทำท่าว่าแซ่บ
ย บสอดสุดยอดสุดยอดเลยครับนี่สุดยอดครับนี่ นี่ครับอึ่งไข่ครับนี่ อึ่งไข่
แหวะบ่ล่ะ
นี่ครับนี่ ครับ อึ่งไข่ครับนี่ กินนำกันครับเนี่ย กินไข่ครับ
จริงแหวะบ่ล่ะอึ
อือหื อ
ข้าวเหนียวเนี่ย
สุดยอด บ่ธรรมดาครับเนี่ย
มึงดูเนี่ย
แจ่วครับเนี่ย แจ่วครับ
ฮะ อยู่ไหนทั้งเงี้ยน่ะ
ครับ
นี่นั่งถามยังไง
เซียงเมี่ยงนี่สุดยอดครับ หากินตามธรรมชาติครับ
เอ้ย
แต่ว่าฝนตกมาเนี่ยก็ได้กินแท้ครับผม
ทะเลมา
ปวดหัวอีหลีว่ะ
หาปูหาปลาเนี่ยผมถนัดอยู่แล้วหาอึ่งหา หากินเนี่ยผมถนัดครับ นะครับ ต้นหน้าครับ โอ้ย บ่ธรรมดาเพื่อนเออ นี่ครับ มีครับกะทิข้าวเหนียวครับนี่ ข้าวเหนียวครับนี่ นี่ครับข้าวเหนียวว้าวเอาหนึ่งมันห่อนครับนี่
จำเจียว
นี่ครับจำแจ่วครับนี่นี่ จำแจ่วครับ บ้า โอ้ยอ่ะอือหือ อึ่งครับกับอึ่งหอมห่อนเนี่ย สุดยอด มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผมจะมาเที่ยวพามาเที่ยวบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์มีอย่างอีอย่างหลายอย่างครับ หลายอย่างที่ว่า ทุกคนบ่เคยหูบ่เคยเห็น อยากชวนเพื่อนทุกคนมาเที่ยวบุรีรัมย์ มาการมาใช้ชีวิต อยากให้มาสัมผัส บ้านผมครับว่ามันมีอย่างดีครับ ยังมีอึ่งเนี่ยยังฝนตกเนี่ย ได้กินอึ่งหรอครับนี่อึ่งก็คือว่าอึ่งธรรมชาติ หาไต่หาหยัง ได้ครับเนี่ย อึ่งไข่ๆทั้งนั้นครับเนี่ย นี่ครับ อึ่งไข่นะครับเนี่ย ไปกินในเบิ้งครับเนี่ย อือหือ
ครับ
อ๋อธรรมดา ต้องข้าวเหนียวว่า เพื่อน มาหาเพื่อนเพื่อนหนึ่งข้าวเหนียวให้ความนะ เพราะว่าเซียงเมี่ยงมักกินทั้งทีเนี่ยก็เลยแบบ เลยกินครับ ผมไปกับเพื่อนสองคนครับเมื่อคืนนี่ไปไต่อึ่งครับสองคน คนอื่นเขานอนเขาบ่ตื่นแต่ว่าผมบ่หลับบ่นอนแต่ว่าผมต้องไปกินเหล้าแล้วผมก็ต้องไปไต่อึ่งครับ แล้วเพื่อนสองคน ตอนนี้เพื่อนกำลังเอ่อย่างย่างเนื้อให้อยู่ครับ ย่างเนื้อร้อนเนื้ออยู่ครับเนื้อสุก กินเนื้อครับ นี่ครับอือหือเออ มาเลยเพื่อนเอ้ย
อ๋อ
พี่น้องเอ้ย ทุกผู้ทุกคนครับ เอฟ ซี ครับอย่าลืมครับ อย่าลืม อย่าลืมติดตามเซียงเมี่ยงเด้อครับผมสิมีเฮ็ดคลิปให้ หลายๆอย่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ นี่ครับ ซดน้ำ ต้มอึ่งครับ ใส่บักใบบักขามอ่อนครับนี่ โอ้โห สุดยอดครับ บ่ธรรมดาครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดมา โอ้ผมเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี้ในปั้นข้าวหลายครับเลยนะครับเนี่ย มา จำเจ้า จั่วจ้ะ อือหือ ต้มอึ่งครับอึ่งไข่ เนี่ย อึ่งไข่ครับเนี่ย กิน อือหือ อือ อือ ยอด ผมต้มเมื่อกี้เนี่ยครับต้มร้อนๆเนี่ย มา อือหือ ใบมะขามอ่อนครับนี่เพื่อนเอาเนื้อมาเสิร์ฟแล้วครับเนี่ย ป๊าดเนื้องัวมา
หอมครับก่อนเนาะ
อ
โอ้สุดยอดืเลยว่ะ
ม เพื่อน
แก้วเลยว่ะเพื่อน
แต่ว่าเขา สุดยอดเขาหมักเนี่ยต้มอึ่ง
โอ้ ต้มต้มเปื่อยๆพอดีนะแซ่บ
เมื่อคืนครับหลังจากเมื่อคืนเดี๋ยวผมสังสรรค์กันอยู่หน่อยหนึ่งจะสุดท้ายผมก็ไปหากินอยู่ ฝนตกมาผมก็ต้องไป ผมผมกินอยู่ที่ไหนก็ตามคือว่าผมบ่ลืม เชื้อสายของเจ้าของหรอกบ่ลืมไอ้
อ๋อ
บ่ลืมกันบ่ลืมคำพูดเจ้าของดอก ครับ นี่แหละ ต้องไปหาไตอึ่งครับ ต้องกินกัน อือหือ ดอก ปั้นอีกแล้วครับ
มัน มันขึ้นอันนี้มันก็ทายตามต่ออยู่เห็นป่ะ
อืม
จัดไปไปเนื้อเนื้อโอ้ ถึงเรียกหาใบแล้วได้นี่
อืม ผม ผมมักบรรยากาศอยู่บ้านครับ ผมไปแถวไหนหรอก ผมติดตายอยู่บ้านเขาเนี่ย
ถอนถอนมา
นี่ครับเนี่ย เพื่อนมาซอยเนื้อให้กินครับ เนี่ยขมใจดีขมขมอะไรเขาว่า ดีแท้ครับเนี่ย อืม จิ้มครับ ยอด จะเป็นอะไรเสีย สุดยอดครับเชียงเมียง การใช้ชีวิต การชีวิตจริงครับชีวิตจริงของผม ตัวนี้ ครับ ก็อย่าลืมติดตามเซียงเมี่ยงเด้อครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้น้องให้นุ่มครับ ผมจะได้ มีให้คลิปดีๆให้พี่น้อง เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับผม โอ้ผมหิวข้าวแล้วกินข้าวก่อนเด้อครับผมกินข้าวก่อน